KitchenMe สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูปาร์ตี้นะคะ เป็นเมนูที่ทำจากมันฝรั่ง ง่ายๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย สำหรับมันฝรั่งวันนี้เราก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็จะใช้ทั้งเปลือกนะคะนำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ปริมาณก็ตามชอบเลยนะ วันนี้เราใช้แค่ 3 หัวขนาดไซส์กลางค่ะ หั่นเป็นชิ้นแล้วก็ใส่ชามผสมไว้ จากนั้นไปเตรียมเครื่องปรุง ก็จะมีเกลือชมพู พริกไทยดำป่นค่ะ ปาปริก้านะคะ ปริมาณตามชอบเลยนะ กะกะเอาค่ะเพื่อน กระเทียมผงแล้วก็ผงปรุงรสสูตรคลีนนะ ที่เราใช้ผงปรุงรสสูตรคลีนเพราะว่ามันมีส่วนผสมของผงหัวหอม ซึ่งเราหาซื้อผงหัวหอมไม่มีนะคะ ถ้าสั่งออนไลน์ก็ไม่ทันใช้นะ ก็เลยใช้ตัวนี้แทนนะคะ น้ำตาลทรายแดงประมาณสัก1ช้อนชา แล้วก็เราจะเหยาะพริกไทยขาวป่นลงไปสักนิดหน่อยค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็ลองชิมรสชาติดู ของเรารสชาติมันจะไม่ได้เค็มมากนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะเอาไปทานกับซอสมะเขือเทศอีกทีเนาะ จากนั้นก็นำไปคลุกกับมันฝรั่งเลยค่ะ ให้เราใช้มือนะคะ ขยำขยำอย่าให้ผงปรุงรสเนี่ยมันจับกันเป็นก้อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อเคลือบให้มันมีความฉ่ำนั่นเอง เราใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ นิดหน่อยพอค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้ทำในหม้อทอดไร้น้ำมัน หม้ออบลมร้อน หรือว่าเตาอบก็ได้เช่นกันค่ะ จากนั้นก็ไปเตรียมหม้อทอดไร้น้ำมันรองด้วยกระดาษรองอบนะคะ จะได้ไม่ติดหม้อเนาะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดง่ายกว่าเนาะ ใครสนใจวัตถุดิบอุปกรณ์ในคลิปนี้ก็ดูที่ลิงก์ในรายละเอียดใต้คลิปได้เลยค่ะ เทมันฝรั่งลงไปเกลี่ยให้ทั่วๆ จากนั้นเราเอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน เราใช้อุณหภูมิอบประมาณสัก 180 องศา เวลาประมาณ 10 นาที เพื่อนๆสามารถบวกลบได้ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นก็รอให้มันสุกเนาะ จริงๆ 10 นาทีเนี่ยมันสุกแล้วนะ แต่ว่าเราอยากจะให้มันมีความฉ่ำหน่อยๆ เราก็เลย คนนิดนึงนะ แล้วก็อบต่อค่ะ อบรอบที่2 เราใช้ไฟเท่าเดิมนะ แต่เวลาเหลือประมาณ 7 นาที ก็มีความไหม้นิดๆนะคะ เนื่องจากไม่ได้เฝ้าด้วย ถ้าใครไม่อยากให้มันดำขนาดนี้ก็ลดเวลาลงหรือว่าลดไฟลงก็ได้ แต่ความฉ่ำข้างในกำลังดีเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยดีนะ ยิ่งทานกับซอสมะเขือเทศนี่เข้ากันมากๆเลย เพราะว่าเราไม่ได้ทำรสเข้มข้นมากนะคะ เอาไว้ไปทำช่วงเทศกาลปีใหม่ทานกับเพื่อนๆทานกับครอบครัวได้เลยนะคะ เด็กๆน่าจะชอบกัน ลองไปทำดูค่ะ